สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็ต้องขออภัยนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับโปรแกรมการแข่งขันนะครับทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์แห่งชาติ U19 ปีนะครับ ความจริงแล้วเนี่ยจะทำการแข่งขันในเดือนนี้นะครับกรกฎาคมเนี่ย ในวันที่ 17 ถึงวันที่ 29 กรกฎาคมที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ โดย ทีมชาติไทยนะครับรุ่น U19 ปี ทีมบูล็อกเนี่ยที่ ได้รับการดูแล โดยสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ย ก็จะเป็นความหวังของเราในรุ่นที่โตขึ้นมาหน่อยครับ หลังจากที่เราดูรุ่น 16 ปีไปแล้วนะครับ ครั้งนี้จะแข่งขันกันวันที่ 17 ถึงวันที่ 20 29 นะครับกรกฎาคมที่ประเทศอินโดนีเซีย โดยทีมชาติไทยเรารุ่น U19 ปีเนี่ยอยู่ร่วมกลุ่มกับนะครับกลุ่ม C นะครับ กับมาเลเซีย สิงคโปร์แล้วก็บรูไนครับ ก็เป็นกลุ่มที่ไม่แข็งแกร่งมากนักนะครับ ไม่เหมือนครั้งที่แล้ว นะครับชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนรุ่น U16 นะครับของเรารุ่นเล็กเราเนี่ยเจอสายแข็งเลย เจอทั้งมาเลเซีย เจอทั้งออสเตรเลีย แต่ครั้งนี้ครับกลุ่ม C ของฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนรุ่น U19 โตขึ้นมาหน่อยเนี่ย เจอเฉพาะมาเลเซีย สิงคโปร์กับบรูไนครับ ก็จะเริ่มทำการแข่งขัน ในช่วงวันที่ 17 ถึงวันที่ 29 ที่ถึงนี้อีกไม่นานครับ เดี๋ยวเราจะได้ชมการถ่ายทอดสด เดี๋ยวเราฟังดูอีกทีครับว่าทางสมาคมฟุตบอลประเทศไทยจะยิงสดมาในช่องไหนให้เราดู ครั้งนี้เป็นรุ่นโตขึ้นมาหน่อยครับ เป็นรุ่นที่เราจะต้องดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับรุ่น U17 U16 นะฮะที่เราดูไปแล้วเนี่ย ตัวความเด่นของทีมนี้ที่เราเห็นก็คือการประสานงานนะฮะ ในแดนกลางเกมรุกนะครับของ นักเตะนะครับประมาณ 4-5 คนนี่แหละที่ดูแล้วเด่นมากๆครับ ส่วนทางด้านแดนหลังก็เล่นดีครับ ตรงบริเวณมิดฟิลด์ถึงแดนรุกเนี่ยก็จะมีการประสานงานระหว่างชัยวัฒน์เงินมานะครับ ปรเมศละอองดีนนุพลบุภา ณัฐกิจโพสีแล้วก็ศิวกรพลสัน นะครับ การแข่งขันที่เราเห็นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปรเมศละอองดีเนี่ยโชว์ฝีเท้าได้โดดเด่นมาก นะครับ จนได้หลายคนบอกว่าเนี่ยคือความหวังของทีมชาติไทยในอนาคตเลย น้องตัวเล็กครับน้องตัวไม่ใหญ่และตอนนี้ปรเมศนะครับ ก็ได้เซ็นสัญญานะครับเข้าสังกัดนะครับชัยนาทฮอร์นบิลนะครับ ส่วนนักเตะอีกคนหนึ่งนะครับกัปตันทีมครับดนุพลบุภาเนี่ย ผู้เล่นแดนมิดฟิลด์ห้องเครื่องของเราในทีมชาติชุด U16 U17 เนี่ย ก็ได้เซ็นสัญญาเข้าร่วมกับทีมยักษ์ใหญ่นะครับอย่างเมืองทองยูไนเต็ด ก็หวังว่าน้องๆนะครับจะได้พัฒนาฝีเท้าเข้าไปเอากระดูกนะครับ แล้วก็ได้รับการ ดูแลในลักษณะการเล่นในลักษณะมืออาชีพ ส่วนณัฐกิจโพสีนี่นะฮะ การเล่นของเขาเนี่ย โดดเด่นในการเลี้ยงการกระชากนะครับหลายๆคนเห็นแล้วก็บอกว่าโอ้ณัฐกิจนี่ กล้าเล่นจี้บอลนะครับเลี้ยงจี้กินตัวเลี้ยงกินตัวแล้วก็มีโอกาสจบสกอร์ได้ด้วย นะครับแต่ว่าตัวผู้เล่นนะครับคนหนึ่งที่เป็นที่จริงเป็นดาวซัลโวนะคือจอมพลเนี่ย เขาเองเนี่ยในนัดสุดท้ายโดนเปลี่ยน เข้าไปแล้วก็โดนเปลี่ยนออกเพราะว่าอาจจะยังปรับ speed เข้ากับเพื่อนยังไม่ได้นะครับ อย่างที่ผมกราบเรียนท่านผู้ฟังที่เคารพไปแล้วครับว่าทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ย เล่นในบอลที่ speed เร็วมากครับ ดังนั้นนะครับการที่จอมพล ตอนนัดที่เราเจอกับออสเตรเลียเนี่ยได้นั่งเป็นตัวสำรองเพื่อจะลงมาเป็นตัว super sub ซึ่งจอมพลเนี่ยเขาเป็นดาวซัลโวนะครับเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าของเรา แต่พอเปลี่ยนลงมาปุ๊บเนี่ยจอมพลยังปรับ speed เข้ากับเพื่อนได้ไม่ทันนะครับในช่วงเวลาที่เราต้องการประตูอย่างยิ่งนะครับดังนั้นจึงโดนเปลี่ยนออกอีกครั้งหนึ่งแต่คิดว่านะครับ เด็กๆกลุ่มนี้นะครับ 4-5 คนชัยวัฒน์เงินมาปรเมศวร์ดนุพล ณัฐกิจศิวกรแล้วก็จอมพลนี่แหละครับ คือแผงหน้านะครับเกมรุกในแดนกลางนะครับ มิดฟิลด์ที่เรารอคอยกันอยู่ อันนี้เราต้องดูแลกันให้ดีในระยะต่อไปนะครับว่า น้องๆเขาจะเป็นอย่างไรบ้างในการพัฒนาเจริญเติบโตขึ้นมาซึ่งยังมีเวลาอีกพอสมควร นะครับแต่วี่แววทางด้าน IQ บอลนะครับทางด้านความสามารถพิเศษต่างๆที่น้องได้แสดงให้ แฟนบอลไทยได้เห็นเนี่ยถือว่าเป็นความหวังนะครับทำให้เรารู้สึก ทีมชาติไทยเรามีอนาคตนะเพราะว่าเราสามารถเล่นกับทีมอย่างออสเตรเลียได้อย่างสูสี แล้วทาง โค้ชของทางออสเตรเลียเนี่ยได้ติดอกติดใจทีมชาติไทยครับเพราะว่าเขาได้ ใช้ศักยภาพของนักเตะเขาอย่างเต็มที่ครับในการลงแข่งกับเราเพราะว่าทีมชาติไทยเราแข็งแกร่งนะครับแล้วก็มีการเล่นที่ค่อนข้างจะรวดเร็ว ในแดนรุกทำให้เขาได้ทดสอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในทีมเขา ดังนั้นครับเขาจึงออกปากชวนนะฮะในการที่จะอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยที่ประเทศออสเตรเลียเลย นะครับอยากจะเชิญทีมชาติไทยชุดU16 ปีนี้ไปอุ่นเครื่องกับเขานะครับถึงในบ้านเลย เพราะว่าตัวเขาเองก็อยากจะหาทีมดีๆแบบนี้ครับมาอุ่นเครื่องกับเขาอยู่แล้ว แล้วเราเองเนี่ยก็ได้ประโยชน์ครับถ้าเกิดเราไปอุ่นเครื่องกับทางออสเตรเลียเราจะทำให้เด็กๆของเราเนี่ยได้บทกับนักเตะที่มีสรีระรูปร่างเหมือนฝรั่งยุโรปนั่นแหละครับออสเตรเลียเนี่ยแต่ละคนแต่ละคนเราโอ้โหฝีเท้าเขานะครับผมดูเทคนิคการเล่นของเขาเนี่ยระดับโลกครับออสเตรเลียเนี่ย การเล่นกับออสเตรเลียเนี่ยอย่างที่ผมดูแล้วนะครับข่าวคราวเกี่ยวกับอินโดนีเซียมาประกาศตัวว่าเป็นที่หนึ่งของอาเซียน เรายังพูดอีกครับว่าถ้าไม่โดนใบแดงออกเนี่ยนะครับก็คงจะชนะสามารถชนะออสเตรเลียได้แล้วเข้าชิงกับไทย ผมดูแล้วนะครับมันก็เป็นบริบทเดียวกันกับตอนที่ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรุ่นU23 นะครับที่ โค้ชนะครับของทางอินโดนีเซียไม่ยอมรับการตัดสินของกรรมการนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่านะเป็นอะไรที่ เราจะต้องพัฒนาต่อไปครับในฟุตบอลเราไม่ต้องไปสนใจเรื่องแบบนี้ครับ ให้เขามีทัศนคติแบบนั้นไปเรื่อยๆวันใดเนี่ยมันต่างนะที่จริงแล้วเนี่ยการโคจรมาพบกันนะครับระหว่างทีมชาติไทยกับอินโดนีเซียเนี่ยมันเกิดขึ้นยากเหลือเกินนะที่จริงผมก็อยากให้เจอกันนะไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่หรือชุดเล็กเนี่ย นะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะอยากนะฮะอยากจะเป็นที่หนึ่งของอาเซียนเหลือเกิน ทั้งที่ครับโดยความจริงแล้วทั้ง ranking เราเนี่ยก็คือที่หนึ่งนะ เราไม่เคยพูดเลยนะทีมชาติไทยเราไม่เคยพูดเลย ranking ทีมชาติไทยเราเนี่ยอยู่ในระดับหนึ่งของอาเซียน แล้วก็ครั้งนี้นะครับชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนในรุ่น U16 ปีเนี่ย ทีม U17 ปีเราก็ได้อันดับ2ครับเหนือเขาเขาอยู่อันดับ3เนี่ยเขาก็ยังไม่วายที่จะบอกว่าเขาอยู่อันดับหนึ่งนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่านะในวุฒิภาวะในระดับประเทศเนี่ยการพูดแบบนี้เนี่ยเป็นลักษณะที่ ไม่รู้เป็นการตุ้นให้กำลังใจนักเตะเขาหรือคนในชาติเขาหรือเปล่านะ แต่ถ้าเป็น passion แบบนี้ผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องของการกีฬานะครับอันนี้ตั้งข้อสังเกตไว้นะครับสำหรับเพื่อนบ้านเราผมก็แปลกใจนะว่าอินโดนีเซียเกิดอะไรขึ้นนะครับตั้งแต่สมาคมแล้วก็มีนายก แต่ก่อนอินโดนีเซียไม่เป็นแบบนี้ครับ วุฒิภาวะในการคิดในการ แข่งขันเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้ก็เรารอดูต่อไปครับว่าอินโดนีเซียเนี่ยเข้ารอบ 18 ทีมสุดท้ายไปจะเป็นอะไรบ้าง สำหรับทีมชาติไทยเราเนี่ย นะครับก็มีโปรแกรมการแข่งขันนะครับในฟุตบอลคิงคัพซึ่งทางโค้ชมาซาฮาดะอิชิเนี่ยกำลังเตรียมทีมครับ แล้วก็อันนี้นะถ้ามาซาฮาดะอิชินะครับตอนนี้มีสัญญาเหลืออีก2ปีนะครับถ้ามีการต่อสัญญากันในการคุมทีมชาติชุดใหญ่เนี่ย ในระหว่างนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีการผลิตนักเตะ U16 U17 ที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาหนุนแล้วนะครับแล้วก็เรารอดูในช่วงปลายเดือนนี้นะครับวันช่วงวันที่20 กว่าๆเนี่ย ทีมชาติไทยเราจะลง บทแข่งนะครับในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติ อาเซียนรุ่น U20 ปี U19 ปีเนี่ยก็เป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่ง เราจะดูว่าฝีเท้านักเตะเราเป็นอย่างไรบ้างรุ่นนี้เป็นรุ่นนะครับเป็นรุ่นที่อิชิจะใช้งานได้เลยครับในอนาคตแล้วก็ไม่แน่ใจว่าอิชิจะได้รับการต่อสัญญาเป็น4 ปี7 4 ปี 6 ปีหรือไม่นะครับเราก็รอดูอีกครั้งหนึ่ง แต่ในสายตาผมนะครับ การพัฒนาฟุตบอลไทยตอนนี้ ผมคิดว่ามาถูกทางมาถูกเวมาถูกอย่างมาถูกทุกอย่างแล้วครับ มันมีการหนุนเนื่องกันขึ้นมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องให้เครดิตนะครับผู้ทำงานนะผู้ทำงานทีมงานต่อเนื่องมาเนี่ยผมต้องยอมรับเลยว่าสตาฟทีมชาติไทยเนี่ยไม่ธรรมดาหรอกครับ ตั้งแต่ท่านนายกคนก่อนมาจนถึงนายกคนนี้นะครับ มาดามแป้งนะครับ ผมคิดว่านะมีการทำงานต่อเนื่องมาอย่าง ดีนะครับตรงนี้เราก็จะตีรวมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับช่วยกันประคับประคองเพราะว่าเห็นนะครับเห็นผลงานที่ผลิตนักเตะเยาวชนเราขึ้นมาเนี่ย นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านที่ปรึกษานะครับท่านเนวินชิดชอบแห่งบุรีรัมย์แล้วก็ทางคณะกรรมการนะจะทาเลนต์ได้ดีเนี่ย ที่ถ้าเลือกนักฟุตบอลทีม ยังบลัดนะครับรุ่นอายุ 12-16 ปีเนี่ยเข้ามานะครับทำให้ทีมชาติไทยเราเนี่ยมี การหนุนเนื่องนะครับถึงระดับเยาวชนขึ้นมาอย่างน่าสนใจเลย นะครับประกอบกับทีมชาติไทยชุดใหญ่เรามีเฮดโค้ชที่ยอดเยี่ยมอย่างอิชิแล้วเนี่ย ผมคิดว่า นะครับอิชิเหมือนได้ติดปีกแล้วครับงานเนี่ย มีบุคลากรมีการทำงาน นะครับอยู่ในระดับล่างก็คือระดับเยาวชนเนี่ยแข็งแกร่งขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่าโค้ชอิชิได้มีตัวเลือกเยอะเลย นะครับในการที่ทำให้ทีมชาติไทยเรามุ่งไปข้างหน้า แล้วก็เราก็รอฟังข่าวนะครับข่าวของซิโก้เป็นยังไงบ้าง นะครับจะได้เข้ามาร่วมกับ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยหรือไม่ ที่จริงแล้วผมก็อยากให้รวมมาหมดแล้วครับโค้ชเตี้ยซิโก้โค้ชตะวันศรีปานนะครับมีอะไรเข้ามาช่วยกันครับบุคลากรเราก็ไม่รู้จะเอาไว้ทำไมครับ ถ้าเกิดพอมาช่วยอะไรกันได้ถ้าเกิดติดภารกิจทางสโมสรหรือทางงานประจำก็เข้ามาช่วยในส่วนที่ช่วยได้นะครับคนละไม้คนละมือ ผมคิดว่านะ ช่วงนี้นะครับในระยะต่อไปนี้เป็นระยะที่ผมคิดว่ามันน่าดูที่สุดเลยฟุตบอลไทยเนี่ย แล้วสิ่งที่ผมเห็นนะตั้งแต่อายุ16 ปี U17 ปีที่แข่งกันมาแบบนี้เราจะไม่ได้เห็นแค่ว่าเราไปเบียดกับซาอุเราไปเบียดกับอุซเบย์นะ ผมคิดว่าเราจะเริ่มเห็นเราจะไปเบียดกับทางญี่ปุ่นกับทางเกาหลีแล้วครับ และนักเตะไทยเราจะเริ่มนะครับโผล่เข้าไปในระดับท็อปเอเชียระดับโลกเร็วๆนี้เลยครับตรงนี้แหละครับความฝันอันยาวนาน สิ่งที่เกิดขึ้นมันอยู่ที่ว่าเราจะรักษาความฝันเราได้หรือไม่ในการวางแผนอย่างละเอียดรอบคอบซึ่งผมคิดว่านะประสิทธิภาพการทำงานของมาดามแป้งแล้วก็คณะกรรมการทุกคนผมคิดว่ามีมากพอนะครับหลายๆท่านที่เรายังไม่รู้จักชื่อที่ทำงานเนี่ยคนปิดทองหลังพระเยอะครับ กลุ่มบุคคลเหล่านี้แหละครับ ที่จะส่งต่อนะครับความสำเร็จขึ้นมาให้กับทีมชาติไทย นะครับคนที่ทำงานไม่ออกหน้านะครับนี่แหละครับในวงการฟุตบอลไทยมีเยอะครับต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็ชมเชย กับบุคคลเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่ทำงานในโครงการต่างๆของทางสมาคม นะครับหรือว่าบุคคลที่เป็นโค้ชนะครับสร้างเด็กๆขึ้นมาจากอะคาเดมี่ทั่วประเทศเนี่ย ที่รักเด็กๆนะครับมีความเป็นครูนะฮะ มีการฝึกสอนขึ้นมาอย่างมุ่งมั่นทำให้เด็กๆมีอนาคตนะฮะทำให้เด็กๆสามารถ สร้างความฝันจากการเป็นนักเตะขึ้นได้นี่แหละครับคือครอบครัวฟุตบอลไทยที่ดีในการช่วยกันสนับสนุนเด็กๆนะครับที่อยากจะเล่นฟุตบอล ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เรา ควรจะช่วยกันนะฮะร่วมมือกันแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ เดือนนี้แหละครับเดือนนี้กรกฎาคมเราจะได้ชมการแข่งขัน U19 ครับในช่วงปลายเดือนแล้วก็ถัดไปนะครับอีกไม่นานครับเราจะได้ดู ทัวร์นาเมนต์คิงคัพนะครับของทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วก็เราจะได้ชมนักเตะ U17 U16 ปีของเราอีกครั้งหนึ่งในเดือนตุลาคมครับ ครั้งนี้นะครับทางด้านโค้ชเจเด็ดมีลาภกลับมานะครับเห็นว่านะได้มีการเก็บตัวได้มีการที่จะให้เด็กพักผ่อนแป๊บหนึ่งครับจากนั้นก็จะมีการดูแลกันอย่างต่อเนื่องนะครับดูแล้วน่าจะมีโครงการในการดูแลเด็กกลุ่มนี้อันนี้เป็นสิ่งที่น่ายินดีอย่างยิ่งครับทำเลยครับทำให้เต็มที่เลย ทางเรานะครับเป็น ผมเป็นช่องเล็กๆสื่อสารบนช่องเล็กๆแล้วก็ทางแฟนบอลครอบครัวฟุตบอลไทยจะขอให้กำลังใจ จะรอดูสิ่งดีๆเกิดขึ้นในวงการฟุตบอลไทยนะครับครั้งนี้เราก้าวเดินแน่นอนครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะ สามารถ นะครับทำในสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายและบรรลุจุดประสงค์ได้มากแค่ไหน เรารอดูนะครับความเคลื่อนไหวของอิชิอีกครั้งหนึ่งครับที่จะกลับมานะครับแล้วก็ ครั้งนี้นะครับอิชิเนี่ยจะสร้างทีม เริ่มต้นครั้งนี้เรารอดูว่าอาจจะมีนักเตะใหม่ๆนะอันนี้เป็น point เลยนะ นักเตะใหม่ๆเข้ามาเสริมทีมชุดใหญ่เราหรือเปล่านะครับตรงนี้ทุกคนอยากจะรอดูครับ เราจะได้นักเตะลูกครึ่งดีๆเข้ามาไหม หรือว่าจะมีการปรับปรุงที่เรามีปัญหากันตอนนี้คือเกมรุกเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้เรารอติดตามชมครับเราจะได้เห็นแน่ๆครับในช่วงเวลาใกล้นี้ครับ